เพื่อนๆกำลังสนุกอยู่กับเกม The Horror มือปราบผีที่กำลังออกใหม่กันอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กัน เอาละก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าเกมก่อนเลย แล้วก็ต้องเลือกอาชีพ แป้งเลือกอาชีพเป็นนักปราบผี โห อาชีพนักปราบผีเนี่ยเท่ไม่เบาเลยนะเนี่ย มีท่าวิชาตัวเบาแบบนี้ โจมตีแบบนี้ แป้งเนี่ยหลงรักอาชีพนี้สุดๆเลยค่ะ เฮ้ย นักปราบผีเนี่ยแป้งว่าน่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆของเพื่อนๆเลยนะปะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันก่อนดีกว่า เป็นภารกิจหลักนะ โอ้ my god กำจัด boss ที drop โบนัสเพียบเลยทุกคน โห ผีน้อยของแป้งเนี่ยสุดเท่มากๆ แล้วก็มีสัตว์ขี่ฟรีด้วยนะ ว้าว ดูนี่สิ นี่ก็เท่สุดๆไปเลย พลังการต่อสู้กลายเป็น ห้า ล้านในไม่กี่วินาทีปะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปหา boss เจ๋งๆกันดีกว่า ตามมาเลย เฮ้ย ตัวนี้ละกัน boss ตัวเนี้ยดูแกร่งใช่ย่อยเลยนะ <laughs> โห ล้ม boss ได้แบบชิวๆเลยอะทุกคน เก่งมากเลยนะเนี่ย สมกับเป็นนักปราบผีจริงๆ แป้งบอกแล้วไม่มีผิด ดูสนุกกันมากๆเลยใช่ไหมล่ะ แป้งบอกเลยนะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ดีมากๆเกมหนึ่งเลยค่ะ The Horror มือปราบผี ไปสัมผัสประสบการณ์ล่าผีแบบสมจริงและตื่นเต้นสุดๆกันได้แล้ว เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ไปโหลดกันเลย เย้
เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่นี่